กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame นะฮะวันนี้ก็มีข่าวสารเกมยักษ์ใหญ่มามาฝากกันนะครับผมก็จะเป็นเกม MARVEL Future Revolution นะฮะ Global นะฮะซึ่งตอนแรกจะเปิดวันที่ ยี่สิบเก้า ให้ทดสอบแต่นี้เขาเลื่อนนะฮะก็กลายเป็นการเป็นลงทะเบียน store ไทย iOS และ Android นะก็กลายเป็นว่าเลื่อนแล้วก็น่าจะเปิดเดือนกันยายนนะฮะเป็นเป็นเกมที่แบบคุณภาพระดับ เอ เอ นะฮะเห็นไหมกราฟิกนี่คือน่าเล่นมากๆนะแล้วก็เปิดลงทะเบียนแล้วนะฮะนะคาดว่าจะเปิดให้บริการ สามสิบ กันยายนนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับผมอ่าเป็นเกมแนว สาม ดี Open World นะฮะ อาร์ พี จี นะฮะจากความร่วมมือของ Marvel นะฮะและ Netmarble นะฮะเป็นค่ายยักษ์ใหญ่ที่อ่าเอาเกมยักษ์ใหญ่แบบนี้เข้ามานะ Netmarble อีกแล้วนะฮะเป็นพัฒนาด้วยระบบ Unreal Engine โฟร์ นะฮะคุณภาพระดับนะฮะระดับ สาม เอ เลยนะฮะสุดยอดมาก มีระบบต่างๆนะฮะทั้งสงครามมิติ Omega Watch นะฮะระบบเนื้อเรื่องนะฮะระบบเลสนะฮะยุทธการพิเศษ แล้วก็ระบบอ่า Risk Creek นะฮะมี co-op ด้วยนะมันมันดีตรงนี้ครับผมมันมี co-op กับเพื่อนๆได้นะฮะซึ่งจะทำให้เราอ่ะอ่าไม่เบื่อนะฮะชวนเพื่อนมาเล่นเล่นด้วยกันนะฮะแล้วมันก็คล้ายเกมที่ลงใน Play Play ห้าเนาะ Play ห้ากับ Play โฟร์ นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะมาดูกราฟิกไปด้วยกันอันนี้เป็น teaser นะผมขอปิดเสียงไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะใครอยากดูก็ไปพิมพ์ใน YouTube ได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แฟนเพจไว้ให้ด้วยนะฮะ Facebook นะฮะเอาไว้ติดตามข่าวสารกันว่าอาจจะเปิดก่อนหรืออาจจะเปิดหลังหรืออาจจะเลื่อนจาก สามสิบ กันยาก็ได้แต่เกมเนี้ยถ้าเข้ามาเนี่ยเราต้องเล่นเราต้อง stream นะฮะอ่าดูดิฮะมันน่าเล่นมากเราก็เลือกเพื่อนมาด้วยนะเลือกเพื่อนมาช่วย co-op ได้ไปล่า raid boss ด้วยกันได้นะฮะอย่างเงี้ยแจ่มเลย พี วี พี ไม่ต้องพูดถึงนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสนุกกันแน่นอนนะฮะ พี วี พี น่าจะเป็นหลายหลายรูปแบบเนาะน่าจะมีหลายรูปแบบมากนะฮะคาดว่าน่าจะโหลด เอ พี เค ในแถบๆนะผมว่าแต่มันข้อดีของมันคือเกมเนี่ยข้อดีของมันมีภาษาไทยนะฮะพอมีภาษาไทยก็ทำให้เราแบบเล่นง่ายเข้าใจง่ายเข้าใจ skill ได้ง่ายนะฮะสำหรับคนที่ไม่อยากแปล skill เนาะง่ายเลยนี่ตัวนี้ผมค่อนข้างจะชอบนะผมชอบตัวนี้ชอบไอรอนแมนสไปเดอร์แมนนะโอ้ชอบหลายตัวชอบไปหมดนะผมนี่ตัวนี้คือสายฟ้าดูดิฮะเหมือนในอ่าเหมือนในภาพยนตร์เนาะที่ว่าใช้สายฟ้าแล้วดูดิดูตัวละครหุ่นยนต์นะผมสุดจัดนะเพื่อนๆเนี่ยต้องลองนะมันมีชุด costume ด้วยนะปรับแต่งชุดฮีโร่ได้ด้วยนะในแบบฉบับของเราเองด้วยนะฮะค่อนข้างจะโหน่าใช้น่าเล่นมากนะฮะ แจม for you นะ ดูกันอีกรอบนะ เดี๋ยวพาไปดูเพจด้วยนะผมเนาะ นี่ฮะสไปเดอร์แมนนะผม ตัวลูกรักในตำนานนะ ดูฮะค่อนข้างจะ เคลื่อนไหวแบบดูดิ อย่างกับเกม Play โฟร์ นะผมบอกเลยนะ เนี่ย อันนี้ภาพ YouTube มันมีแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนาะ ถ้าปรับได้ชัดกว่านี้ก็ก็น่าจะปรับได้ชัดกว่านี้แหละนะแต่อันนี้ปรับไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับผม ก็เป็นเอาข่าวสารมาบอกนะก็ช่องผมก็จะมีข่าวสารแบบเนี้ย เกมไหนเข้ามาใหม่ๆก็จะเอาข่าวสารมาบอกกันด้วยนะจะมี teaser มาให้ดูเราจะมีแนะนำเกมใหม่ อ่านี่ Iron Man นะ ชอบมากจะมีแนะนำเกมใหม่ด้วยนะ อ่าแล้วก็จะมี อ่าข่าวสารจากเกมต่างๆนะติดตามช่องผมไว้จะไม่ผิดหวังนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมเซิร์ฟนอกเซิร์ฟไหนเกมกำลังจะเข้ามานะก็เอา teaser มาให้ดูแบบนี้ตัวอย่างคลิปเนาะ แล้วก็ stream เกมทุกวันนะมาดูได้นะฮะ ถ้ามันไม่แจ้งเตือนก็กดเข้ามาดูที่หน้าช่องได้นะทุกวันนะ ช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงกลางคืนนะฮะทุ่มกว่าก็มีนะ stream ทุกวัน นะไม่มีวันหยุดนะครับผมเล่นทุกวันเพื่อความสนุกสนาน ตัวเนี้ย อ่าผมจำชื่อมันไม่ได้แบ็คอะไรสักอย่างที่แกที่มันเขียนมาอันนี้ก็เก่งนะในในภาพยนตร์เนี่ย เออ มันก็เก่งนะ แต่ในอ่าในเกมก็ต้องดูเอาว่าเก่งมากแค่ไหนตัวมันเท่นะฮะ แล้วดูดิครับผมทำ Unreal Engine โฟร์ นะหน้าแบบคล้ายในหนังเลยอะ คล้ายคนที่แสดงในหนังนะผมเนี่ยเห็นไหม อันนี้หายตัวได้นะแว็บหนึ่งแล้วก็โจมตีศัตรู เออนะฮะ ผมไม่ได้ดู teaser เนี่ยผมมัวแต่อ่านสคริปต์ของผมนะ <laughs> นี่ฮะมายั่วน้ำลายนะฮะ แต่ว่ามือถือผมว่าน่าจะเป็นโอ้โหน่าจะใช้มือถือพอสมควรกราฟิกมันแน่นขนาดนี้ น่าจะต้องใช้ Snapdragon นะฮะ หกหกห้าขึ้นไปนะผมว่านะ เผลอๆหกหกห้านี่ยังไม่ไหวนะ น่าจะเป็น Snapdragon แปดแปดหรือเปล่าแปดกว่า แต่ก็ลองดูหกหกอ่าหกอะไรนะหกขึ้นไปหกหกห้าศูนย์หกอะไรเนี่ย หกสองห้าอะไรเงี้ยนะลองดูนี่สตอมนะฮะ อันนี้ค่อนข้างชอบมากสตอม เหมือนไหมเหมือนนักแสดงจริงเลยนะผม เขาแบบใส่ใจรายละเอียดคุณภาพมากนะผมนะ แต่รู้สึกว่าฉากตึกราบ้านช่องนี่มันจะ มันจะซีดๆไปเนาะ มันน่าจะมีแบบ โหมดธรรมชาติบ้างด่านธรรมชาติอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะน่าจะมีแหละแต่ว่าเขาเอา teaser มาให้ดูประมาณนี้ เนี่ยด่านธรรมชาติน่าจะมีอยู่เนี่ยอย่างเงี้ย เออฉากแบบเนี้ยน่าเล่นนะผม นี่ฮะ อย่างเงี้ยฉากอย่างเงี้ยน่าเล่นเลย สนุกเลยอย่างเงี้ยนะผม เกม สาม ดี Open World Action อาร์ พี จี นะฮะ ประมาณนี้เลยนะผมเนาะ เดี๋ยวผมขอเอาเพจมาให้ดูหน่อยนะ เปลี่ยนเพจหน่อยนะผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม จะให้ดูเพจด้วยนะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเพจ Marvel เนาะ นี่เลยครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เผื่อติดตามนะครับผม มันได้แค่นี้ครับผมจอ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะ teaser นี่ก็
The universe is in crisis.
สวย นี่ teaser นี่ก็สวย นะครับผม
Multiple Earths from different dimensions are in danger of colliding.
โคตรน่าเล่น น่ะ <laughs> อัน new ด้วยนะ New Future โอ้โหอย่าดูดิ นี่ไงตัวนี้ไง โอ้โหโคตรสวยนะ
Welcome to Omega Flight. This party's first getting
เหมือน เกม ที่มันลงเพย์เพย์ห้าเห็นไหม นี่ครับผม <laughs> ยังไงก็ติดตามข่าวสารไว้นะฮะยังไงทางช่องผมจะมีความคืบหน้าต่างๆนานาผมจะเอามาแนะนำให้อีกนะครับผม ย้ำกันอีกทีเป็นเกม สาม ดี Open World อาร์ พี จี นะครับผมจากความร่วมมือของระหว่าง Marvel กับ Netmarble พัฒนาด้วย Unreal Engine โฟร์ นะฮะคุณภาพระดับ A นะฮะมีระบบต่างๆครบครัน สงครามมิติ Omega Wars Race ยุทธการพิเศษนะฮะ Risk Kick Co-op costume ปรับแต่งได้นะฮะทุกอย่างเดี๋ยวติดตามเพจได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เพจ ทิ้งไว้ในใต้คลิปด้วยนะฮะก็ขอบคุณที่มาดูกันนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็เอาข่าวสารมาบอกเพียงเท่านี้สวัสดีครับ